สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เริ่มต้นคลิปของเราก็จะเป็นดอกบลูเบลสีชมพูนะคะทุกคน วันนี้พามาชมดอกบลูเบล สีชมพูมีสีขาวด้วยนะคะ แล้วก็สีม่วงก็มีนะคะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมดอกบลูเบลนะคะ อยู่ในป่า สวยๆกันนะคะทุกคนตามกันมาเลยจ้า
Hello everyone and welcome to the Bluebell Donkey Farm.
Donkey Wood Sam.
Hello everybody and welcome to the Bluebell Donkey Wood.
Buckinghamshire.
Buckinghamshire.
เต้นโชว์หน่อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชม บลูเบลที่นี่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะทุกคนไม่ได้ปลูกไว้นะคะ ป่าที่น้องเจ๊กจะพาวิ่งสำรวจวันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะท่านผู้ชมก็จะประมาณ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ขับรถมาถึงนะคะ ที่นี่ก็อนุญาตให้หมาเข้ามาได้นะทุกคนเพียงแต่ว่า คือต้องใส่สายจูงนะคะสำหรับหมานะคะ บลูเบลก็จะบานอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะคะทุกคนเพราะว่า พออากาศเริ่มอุ่นนะคะ ดอกไม้ก็จะเริ่มสวยนะคะบลูเบลก็จะเกิดขึ้นหลังจากดอกดัฟโฟเดลนะคะทุกคนช่วงประมาณ มีนาเมษาพฤษภาประมาณนี้นะคะ ฤดู ใบไม้ผลินะคะทุกคนก็ ดอกไม้ก็จะเยอะมากนะคะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์หลายแบบหลายสีนะคะ เหมือนคราวที่แล้วที่ เราเอาดอกดัฟโฟเดลมา เราเอาดอก snowdrop มา แล้วก็เอา cherry blossom มานะคะ แล้วก็คราวนี้ก็ถึงคราวของบลูเบลนะคะทุกคน ดอกบลูเบลเราจะเห็นได้ทั่วไปนะคะทุกคน แต่ว่าที่ขึ้นชื่อเลยก็คือที่แอตฟริดแล้วก็ด็อกกี้วูดนะคะ จะเห็นได้ทุกที่นะคะ จะขึ้นมาเองตามธรรมชาติแล้วก็ จะสวยดอกก็หอมนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็สวยมากด้วยค่ะ บลูเบลนะคะ ชื่นชมความสวยงามของบลูเบลกันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็สีเขียวๆของ ใบไม้ที่เริ่มผลิออกมานะคะ ใบอ่อนๆ เริ่มเขียวอ่อนๆนะคะ สวยงาม ดูแล้วก็สดชื่นนะคะทุกคน
He's over there.
Oh, okay. Oh, yeah. น้องเจคตั้งแต่เข้ามาในป่าบลูเบลก็ยัง วิ่งสำรวจไม่หยุดเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เดินคิดว่าน่าจะเหนื่อยแล้วแหละ นักสำรวจเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เริ่มเดินแล้วไม่เอาอีกแล้วนะคะ วิ่งอีกแล้วนะคะ เดินได้แป๊บเดียวนะคะ ทุกคนวิ่งอีกแล้วนะคะ โอ้ยพลัง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกคนมาดูดอกบลูเบลใกล้ๆแบบใกล้ชิดกันนะคะ ดูนะคะ ดอกก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ ออกสีม่วงๆอ่อนๆ บางดอกก็จะเป็นสีมีดอก สีน้ำเงินด้วยนะ นี่นะคะท่านผู้ชมดูให้แบบใกล้ชิดเลยนะคะ ดูว่าดอก จะเป็นยังไงนะคะ สวยเหมือนที่แม่พิน อวดอ้างหรือเปล่านะคะ สดชื่นจังเลยนี่คะ สีขาวก็มี ดูสิคะ ทางเดินของที่นี่ก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ แล้วแต่ว่า จะเป็นเส้นทางไหนนะคะ ถ้าเส้นทางหลักก็ จะกว้างนิดนึงแบบนี้นะคะทุกคน ก็ให้เราเดินสำรวจได้นะคะ ทุกซอกทุกมุม แล้วก็ ทางเดินเล็กๆที่เราจะเข้าไปข้างในก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เหยียบดอกบลูเบลเนาะ มาวันนี้ก็ไม่ได้เสียตังเข้าชมนะคะทุกคน เพราะว่า เขาเปิดให้เข้าฟรีนะคะ ก็จะมีได้เสีย ค่าเข้า เป็นบางวันนะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะจัดไว้วันไหนก็เราก็เช็คดูได้ในเว็บไซต์ของ ทาง สถานที่นะคะ วันนี้ก็มาแบบสั้นๆอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ